เราก็รอเขาโดดฟาดฟาดฟาด โอ้โห ไปครับ เอาละครับสำหรับเกมแรกของเรานะสำหรับ Oden ใน meta นี้นะครับ
消えてくれるかね。
คิซารุ2ตัวโอ้โหกาโรกาลาลูฟี่ มีใครเอาถุงแรกเลยอ่ะ พี่ยืนมานานไหมเนี่ย ครับ เราก็รอเขาโดดฟาดฟาดฟาด แล้วก็หนีครับ โอ้โห ไปครับ เติมตามเราไหมครับ โอ้โห ขออนุญาตทำบวมจะ50
済ませないとね。おっと。
โอ้ โอเค โทเกนโทสกะไปสิ ฟาดไปไหนอะพี่ ฝากไว้แล้วกัน แม่งจะภาพเดิมดังนั้น แต่เย็นพี่ชาย เอาดีเอาดี เจอโทเกนโทสกะซิ หนีนี่รออะไรอ่ะเจอกุซันอ่ะ หาจังหวะเล่นอยู่นะโอ้โห มืออีกแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปเก็ตมา เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมแรก แม่งกาลูกาล่าน่ารำคาญมาก เอาแล้วสำหรับเกมที่2นะครับผม ร้อยทุกตัวยกเว้นผมนะ พอไหวครับ มาลุยครับ เปิด skill หนึ่งให้เพื่อนครับแล้วก็หนี โอ้โห อีกแล้วเหรอตัวนี้อ่ะ ของครับ โอ้โหคิซารุ ให้เขาสู้ครับ เราโซนธงเรา โอ้โห 18,000 ดอกเดียวรับเลย ไปครับ รอถ้าในธงได้เรื่อยๆนะเขาไม่มีสแตนแล้วไปเปลี่ยนธงครับ รอเปลี่ยนธงครับ รอได้ไงก่อน ชิบหายละ โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห ลูฟี่ตอกใส่หน้าดอกเดียวหลับเลยพี่ ขอซาโบนะครับ เมียนแพ้แน่นอน โอเคของครับ โอ้ยไม่ทัน ชิบหายละ ไปครับ ไปครับทันพวงเดียวครับช็อตนี้ เสียดายทองเมื่อกี้มาก แต่ขาวดอยไปแล้วเนาะ เอาละครับเข้าเกมที่3ครับ โอ้โหแซตเทิล2ตัว โรเจอร์คิซารุ ไปครับ ด้วยเนื่องจากเซตเทิลมันเข้ามาในเกมแล้วทำให้คิสรุตัวแก้มันก็ เยอะตามไปด้วย กลายเป็นคิสรุออนไลน์ไปแล้วเกมนี้ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินเนียน โอเค มาอีกขอดูกัน โอ้โหคนละดอก โอ้ยตายเลยเพื่อน เดี๋ยวเราไปเอาเลือดก่อนนะ อ๋อครับ เราก็อยากให้เขาเล่นไปเรื่อยๆ โอ้โห อินสแตนต์ไปเลย โอ้โห จะเอาอะไรไปรอดเนี่ย บัฟเตอร์ขอร้อง
それじゃあ行こうか。行くぞ。手がかかりそうだ。
ดูเลย
手がかかりそうだ。手がかかりそうだ。
เอาดิ โอ้โห แล้วแม่งวาพร้อมกันอีก แม่งสาบเต็มแมปเลย โหยากมากเกมนี้
そう簡単にはいかないな。
เอาละครับ6เกมสุดท้ายครับ
消えてくれるかね。
清か、久しぶりだ。
เล่นโคตรยากครับตัวนี้ โอ้โหยังโดนสะเก็ดอีกถามจริง นี่เกมนี้จะมีแค่ ชิซารุนิกะแล้วก็เซตเทิลใช่ไหม ถามจริง จับธงไม่ได้
じゃあ行こうか。
มีซาโบไม่ไหว ถึกชิบหาย เอาดีมาดิ
手がかかりそう。行くぞ。
เอากิน ชาร์จละเอียดมากไอ้พวกโมเยอะเนี่ย ดึงธงยากยาก ดอสไม่เคยได้ท่าน ถ้านางคิดว่ารู้ดักอีก เดี๋ยวจะเท่งก็จะตามมา โอ้โห สู้ยากว่ะ โอ้โหไปไหนก็เจอแล้วพวกมึง ไอ้แมลงสาบ ฟาดก่อนเลย นี่ยังล้มอยู่เลยนะเนี่ยถามจริง ปั๊บเถอะ ขอร้องเถอะนะ ปั๊บเถอะ
最後かもしれねえからな。
ช่วยกันกดไลค์กดซับด้วยนะครับ สำหรับโอเด้งก็ไม่ไหวแล้ว คลิปหน้าเจอกันครับ